นางซาพนะ อันไหนดีมา บอพนะเอาคือเกยมือคือเกยมือถอยออกไปถอยออกไป ถอยออกไปมันเกยมือมันเกยมือถอยออกไปถอยออกไปมันเกยมือ
แล้วใครจะบอกว่ามูเจ้าเอาขวาเอาซ้ายก่อน
หาเมียพี่มาเลยสีทาสีทา
เออ เออเออคอยจะว่าขวานะ
เจ้าเจ้าเจ้า เอาการชนะนะคะ ให้คนแรกวางลูกโป่งไว้บนเก้าอี้ วางได้ที่หนึ่งคือชนะไปเลย เอามาแมนเอาอันนี้มาแมนโอพีโอพีโอพี
ขวานะขวานะขวาขวาด้วยนะ
เปลี่ยนไม้วางใส่ถาดดีกว่าเดี๋ยวมันเจ้าโยนใส่สิแตก
ขวาก่อนนะขวาก่อนนะ
แมนมือห้ามหลุดจากเอวเด็ดขาด สีไหนมือหลุดจากเอวให้ไปเริ่มต้นใหม่ สีไหนมือหลุดจากเอวเริ่มใหม่ทันทีพร้อมนะคะ จากเอวได้เด้อผู้เจ้าสอบได้เด้อ อุ้มลูกโป่งนะคะ พร้อม หนึ่ง สอง
ขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเร็ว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  เออ